สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับที่กำลังติดตามฟัง ที เอส ที Podcast กับผมออโต้วสันต์มนประเสริฐนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือที่น่าสนใจเล่มหนึ่งครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะอ่านแล้วหรือบางท่านอาจจะยังไม่ได้อ่านนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความหนาประมาณสองร้อยสามสิบเก้าหน้าครับแล้วก็มีความแปลกด้วยเพราะว่าบทบรรณาธิการเนี่ยมาอยู่หน้าหลังสุดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะสื่อความหมายอะไรเราก็พยายามหาบทบรรณาธิการเอ๊ะทำไมไม่อยู่ด้านหน้านะครับอธิบายก่อนหนังสือเล่มนี้คือหนังสืออะไรหนังสือชื่อว่ามาเหนือเมฆครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บรรณาธิการก็คือคุณคำรณปราโมทณอยุธยานั่นเองนะครับ จากการที่ผมได้อ่านแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยทรงคุณค่ามากๆเลยแล้วก็เป็นการรวบรวมประวัติต่างๆนานาแบบลงรายละเอียดต่างๆเยอะเลยนะครับรวมถึงได้นักวิจารณ์นักคิดนักเขียนนะครับมาร่วมแสดงความเห็นกันผ่านตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นคุณทิวาสารจุทะคุณรุ่งเรืองปรีชากุลรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร คุณนิติพงษ์หอนาคแล้วก็พอจุดสิทธิสถิตนะครับที่มาให้ความเห็นนะเล่าเรื่องราวนะครับต่างๆในความคิดความเห็นของตัวเองออกมาได้อย่างลงตัวมากเลย มาเหนือเมฆเล่มนี้ก็เลยเป็นหนังสือที่มาเหนือเมฆจริงๆนะครับคุณฟังฮะ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งเนี่ยวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิมพ์ครั้งที่สองก็คือยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็พิมพ์ครั้งที่สาม หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับอ่าจากดูจากการพิมพ์เนี่ยนะครับก็พิมพ์หลายรอบทีเดียวได้รับความนิยมจากแฟนๆนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับลุงตู่ที่ติดตามแล้วคงจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาเล่า ให้ฟังนะครับเป็นการรีวิว จับประเด็นต่างๆแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับตั้งแต่หน้าแรกเลยอย่างที่บอกไปว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยบทบรรณาธิการ อยู่ด้านหลังครับ หน้าแรกก็จะมี โค้ดคำพูดของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับบอกว่า ใจไม่เคยถอดถ้าเพื่อประเทศชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ไม่เคยถอดใจเรื่องเหล่านี้เพราะต้องการให้บ้านเมืองสงบสุข และพัฒนาไปตามขั้นตอนตามกฎหมายที่มีอยู่เพราะฉะนั้นผมยืนยันไม่มีถอดใจอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดคำพูดที่ลงวันที่ไว้ในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองครับ เป็นหน้าแรกๆก็จะเป็นภาพประกอบที่ พลเอกประยุทธ์อยู่บนโพเดียมแล้วก็มีแสงสีทองสาดมาข้างหน้านะครับด้านหลังก็จะเป็นเงาส่องขึ้นไปสีทองสวยงามอร่ามากๆเลย โทนสีของหนังสือเล่มนี้ครับแน่นอนเป็นสีธงชาติแล้วก็จะมี ลายธงชาตินะครับภาพประกอบเป็นธงชาติอยู่อย่างสวยงามทีเดียว เปิดมาบทแรกก็จะเป็น บทที่พูดถึงเรื่องราวที่คุณทิวาสารจุทะนะครับบรรณาธิการ นิตยสารสีสันถ้าใครทันในยุคพศหนึ่งเนี่ย หนังสือเล่มนี้เนี่ยเด็กวัยรุ่นในยุคพศหนึ่งเก้าศูนย์นะต้องอ่านเพราะว่าเออเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ดนตรีครับทั้งร่วมสมัยทั้งจากฝั่งต่างประเทศนะครับทั้งเอ่อมีบทวิเคราะห์เรื่องเพลงต่างๆนะครับมากมายผมเองก็เป็นแฟน หนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะครับสำหรับสีสันแล้วก็ซื้อมาดูว่าเอ๊ะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณทิวานี่แหละนะครับที่ดูแลเป็นบรรณาธิการนิตยสารเล่มนี้ ก็ได้เขียนครับถึงเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสายตาชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งคุณทิวาบอกว่า ในสายตาของคุณทิวานั่นแหละเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ คุณทิวาก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแสดงความชื่นชมบุคคลที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศก็คือในช่วงการเรียกร้องประชาธิปไตยยุค สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคุณทิวาเติบโตมาในแบบนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เขาผ่านยุคพศนั้นมาแล้วเนี่ยจะแสดงความชื่นชมบุคคลที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศโดยผ่านการปฏิวัติรัฐประหารนั่นเองเพราะว่าความเชื่อในลัทธิประชาธิปไตยที่ได้รับการปลูกฝังมาเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ลึกๆแม้จะไม่ได้เกี่ยวกับ ความดีความชั่วของตัวบุคคลแต่เกี่ยวกับการได้มาของอำนาจปกครองครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่สง่างามอันนี้เป็นย่อหน้าแรกที่ คุณทิวาเขียนเอาไว้นะครับว่าโอ้เราก็คนยุคสิบสี่ตุลานะเออมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมา ยกยอคนที่ หรือว่า เออชื่นชมคนที่ผ่านมาจากกระบวนการการปฏิวัตินั่นเองนะครับ คุณทิวาก็เล่าเรื่องราวต่างๆมากมายว่าเออเหตุผลของการปฏิวัติที่ผ่านมาเป็นอย่างไรผ่านประสบการณ์ระบอบประชาธิปไตยของไทยในห้วงสามสิบปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร อะไรควรจับตามองดูในการเดินปัญหาบ้านเมืองของไทยในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดทำให้เกิดการปฏิวัติวนซ้ำซากเนี่ยมันเป็นที่อะไรกันแน่เป็นที่ระบอบหรือว่าเป็นที่ตัวบุคคลนะครับรวมถึงการฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรต่างๆคุณทิวาก็อธิบายรายละเอียดต่างๆมาเล่ามาให้ฟังนะครับจนถึงเรื่องราวของก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ คุณทิวาบอกว่าผมไม่เคยรู้จักหรือได้ยินชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่พวกประชาธิปไตยแต่ฝักใฝ่อำนาจนิยมอ๋อที่สนใจใครรู้ว่าใครเป็นทหารรุ่นไหนขึ้นอะไรนะครับก็ไม่ได้สนใจ แต่ที่มารู้ว่าพลเอกประยุทธ์ เป็นผู้บัญชาการทหารบกเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย คุณทิวาและเพื่อนๆนักดนตรีนะครับทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจและก็พลเรือนที่ปฏิบัติงานเสี่ยงภัยอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำเพลงเสร็จก็ฝากให้เพื่อนเนี่ย ที่เป็นทหารนะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยไปใช้ในหน่วยงานได้โดยที่ไม่คิดมูลค่าแล้วก็มอบให้แล้วก็มอบกันไป ปรากฏว่าวันหนึ่งครับมีจดหมายขอบคุณเป็นทางการจากกองทัพบกลงชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมตำแหน่ง ก็ยังนึกเลยว่าเออผบ.ทบ.คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนละเอียดนะเพราะว่าจดหมายขอบคุณแบบนี้เนี่ยให้ท่านเจ้ากรมคนใดคนหนึ่งส่งมาก็ได้หรือไม่ต้องทำจดหมายเลยก็ได้ครับเพราะว่าเพลงเนี่ยฝากเพื่อนไปเรียบร้อยไม่ได้เป็นทางการแต่ประการใด จากนั้นก็ไม่ได้สนใจอีกเลยนะครับคุณทิวาว่าอย่างนั้นจนกระทั่งมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับที่มีการยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการ นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี สิบเก้า คนพ้นตำแหน่งนะครับที่อบอุ่นไปด้วยกลิ่นไอคอร์รัปชันในยุคนั้นก็เลยได้ยินชื่อนี้อีกครั้งแล้วก็ได้ยินตลอดมาจนถึงวันนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เขา หันมาสนใจว่าเอ๊ะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นผู้นำแบบไหน เออจะมีการออกแรง ลงถนนให้ไปขับไล่คนอีกไหมนะครับคุณทิวาก็บอกว่าความเป็นผู้นำของพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะมีแน่นอนเพราะว่าคนที่ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.เนี่ยมีกำลังต้องดูแลนับแสนแสนคนและต้องมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวนะครับแต่การขึ้นมาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องปกครองดูแลคนทั้งประเทศเกือบเจ็ดสิบล้านคนมีปัญหาอยู่มากมายทั้งกว้างยาวลึกนะครับแล้วก็ยังต้องเจอ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายแรงต้านจากผู้นำเอ่อที่มาจากการปฏิวัติเนี่ยก็ก่อกระบวนการได้รวดเร็วและกว้างขวางจากการใช้สื่อโซเชียลด้วย นะครับก็ทำให้ฝั่งที่มีฝั่งจะจ้องจะโค่นล้มอะไรอยู่แล้วนะครับรัฐบาลก็กำลังถึงจุดเปราะบางมีการจัดตั้งกระบวนการโจมตีแต่ว่าคุณทิวาบอกว่าจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์นี่ก็คือความเป็นข้าราชการที่ไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยครับ ฝ่ายต่อต้านจึงหันไปเล่นประเด็นการขาดความสามารถในด้านต่างๆจนถึงขนาดสร้างคำผู้นำโง่เราจะตายกันหมดขึ้นมาทั้งที่ประเทศเราเนี่ย ก็เคยมีผู้นำโง่ที่สุดมาแล้วแต่ยังไม่มีใครตายนะครับเออยกเว้นชาวนาสิบ กว่าคนที่ฆ่าตัวตายเพราะผลพวงจากการจำนำข้าวอันนี้คุณทิวาก็ได้เขียนอธิบายอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับการเป็นนายกรัฐมนตรีกลับทำให้เห็นภาวะผู้นำของพลเอกประยุทธ์มากขึ้นครับไม่ใช่ความเป็นผู้นำแบบออกคำสั่งด้วยนะคือทหารอาจจะมีการออกคำสั่งจากบนลงล่างเหมือนคุมกองทัพแต่ว่าการเป็นผู้นำของ พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีมิติของผู้บริหารองค์กรเอกชนผสมผสานอยู่ด้วยมีการกระจายงานให้รัฐมนตรีแต่ละคนรับผิดชอบ เป็นมวยบุกในการสร้างสิ่งใหม่ๆมากมายการแก้ปัญหาค้างคาต่างๆได้มากมายกว่าหลายยุคที่ผ่านมานะครับตัดสินใจเด็ดขาดในการปลดรัฐมนตรี ที่มีปัญหาด้วย คุณทิวาบอกว่าที่หนักหนาสาหัสที่ผ่านมาก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดนะครับมีการระดมผู้คนระดับมันสมองนับร้อยๆมาเป็นกองกำลังในการแก้ปัญหาทีละขั้นทีละตอนแสดงว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ใช้อัตตาของตนเองแต่อย่างเดียวครับ เอ่อแต่ว่าใช้สติปัญญาความละเอียดความอดทนและก็ภาวะผู้นำ ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับในที่สุดผลลัพธ์ออกมาก็ทำให้ไทยได้รับการยอมรับเป็นลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งที่โดดเด่นครับ คุณทิวาบอกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์กับนานาประเทศซึ่งสำคัญมากเลยสำหรับโลกปัจจุบันและอนาคตการวางตัวอย่างเหมาะสมทำให้ประเทศไทย ยืนอยู่อย่างมีเกียรติและได้รับการยอมรับในสากล แล้วก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับสามารถจะแก้ไขข้อจำกัดในทางสากลหลายอย่างเพื่อผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศอันนี้ทำได้ดีเกินคาดเลยนะครับแต่ว่าพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่อาจจะยังไม่สำเร็จอยู่อีกไม่น้อยนะครับเช่นปัญหาคอร์รัปชันที่อยู่ในวงราชการปัญหาการแทรกแซงของต่างชาติผ่านองค์การเอกชนนักวิชาการปัญหาอิทธิพลอำนาจมืดต่างๆมากมายปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ เอ่อต้องมีการปรับกันไปนะครับอันนี้คุณทิวาก็เขียนมา มาในช่วงท้ายแล้วก็บอกว่า จากที่ติดตามสังเกตมาแบบชาวบ้านคนหนึ่งผมคิดว่าด้วยสติปัญญาความแข็งแรงอดทนการไม่มีจุดด่างพร้อยส่วนตัวและการเป็นผู้นำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะลงคงจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในจังหวะที่เหมาะสม ทิ้งสิ่งดีๆที่วางรากฐานเอาไว้ให้กับประเทศและคนที่จะมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตรับผิดชอบต่อไปอันนี้เราคงจะเห็นแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้นี่เขียน มาก่อนนะฮะก่อนที่จะ มีการที่จะเลือกตั้งอะไรกันใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวดีๆคุณทิวาทิ้งท้ายครับว่าถ้าไม่มีอะไรพลิกผันบางทีหลังจาก พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีรัฐบุรุษเพิ่มขึ้นอีกคนนะครับที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ อันนี้เป็น ความคิดนะฮะของนักคิดนักเขียนอย่างคุณทิวาสาระจุทะครับที่บอกเล่าในบทแรกของหนังสือเล่มนี้แหละครับมาเหนือเมฆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่